สวัสดีครับโจ Channel ไทยคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้โจ Channel ไทยคลิปมีงาน War Machine นะครับผมซึ่งเป็นงานของ Marvel Legends นะครับผมมาให้ดูกันนะครับผมทำไมโจ Channel ไทยคลิปถึงเลือกตัว Marvel Legends นะครับของ War Machine ตัวนี้มานะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเก่าแล้วนะครับเหตุผลก็คือนะครับขออธิบายเหตุผลง่ายๆ ที่เลือกตัวนี้มานะครับ Marvel Legends ตัว War Machine มานะครับผมเพราะว่าหนึ่งโจ Channel ไทยคลิปเป็นคนที่สะสมงาน ZdToys ซึ่งมันเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับผมโจ Channel ไทยคลิปก็บางครั้งอาจจะรองาน ZdToys ไม่ไหว มันอาจจะนานเกินไป ก็อยากลองหางานใหม่ๆ ที่มันมีตัวดีไซน์ใกล้เคียงกันกับงาน ZdToys ก็คือสเกลหนึ่งต่อสิบ ซึ่งก็ได้หาไปหามานะครับ ก็ได้เจอกับตัวอ่า Marvel Legends นะครับ ตัว War Machine ตัวนี้นะครับ มันจะมี สองตัวมีสีดำกับสีน้ำเงิน ที่สเกลมันไล่ได้กันนะครับ เท่ากับหนึ่งทับสิบสูสีกันนะครับผม ก็เลยอ่าอยากเอาลองมาเปรียบเทียบ เพราะว่าลองไล่หาดูในคลิปแล้วอ่าไม่ค่อยมีใครทำคลิปที่เปรียบเทียบให้ดูว่าอ่าสเกลมันอ่าไล่เรียกกันเล่นด้วยกันได้ วันนี้โจ Channel ไทยคลิปก็เลยเอาตัวนี้มาเพื่อเปรียบเทียบกับตัวอ่างาน ZdToys ที่โจ Channel ไทยคลิปมีนะครับผมไม่รอช้าเดี๋ยวโจ Channel ไทยคลิปนะครับจะเอาตัวนี้ออกจากกล่องมาให้ดูกันนะครับผมรอสักครู่นะครับ นี่นะครับผมพอผมเอาตัว War Machine นะครับผมงาน เอ็ม แอล ออกมาจากกล่องก็ detail ก็จะประมาณนี้นะครับผมตัว detail แล้วก็ข้อต่อคงไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าอ่ามีคนทำคลิปออกมารีวิวก็ตัวนี้มันก็ออกมานานแล้วนะครับผมแต่ที่ผมมาทำคลิปวันนี้ก็คืออยากจะเปรียบเทียบนะครับสำหรับคนที่มองหาสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับผมที่จะมาเล่นกับอ่างาน ZdToys นะครับเพราะว่าโจอ่าโจ Channel ไทยคลิปก็เก็บงาน ZdToys เยอะนะครับ เพราะว่าราคามันถูกนะครับผมซึ่งสเกลก็หนึ่งต่อสิบก็อันนี้น่าจะเล็กกว่านิดเดียวแต่ก็เล่นด้วยกันได้นะครับ ก็เลยอยากเอามาเปรียบเทียบทำคลิปให้ดูเพราะว่าอ่าโจ Channel ไทยคลิปลองหาก่อนที่จะเอาตัวนี้มาก็ลองหาใน YouTube แล้วว่ามันไม่มีการเปรียบเทียบสเกลให้ดูนะครับ แต่วันนี้โจ Channel ไทยคลิปก็เลยจะทำการเปรียบเทียบสเกลให้ดูว่ามันต่างกันเยอะไหมแล้วก็เล่นด้วยกันได้ไหมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู detail แล้วก็สีคร่าวๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ตัวสีก็จะทำเหมือนกับเป็นตัวหุ่นอ่า หนาๆนิดนึงนะครับ ตัวไฟตรงนี้เหมือนกับพ่นมานะครับ มีสีถลอกตามตัวเล็กน้อยนะครับ อาจจะเกิดจากการอ่ามันเป็นของที่เก่าแล้วนะครับผมอ่าอ่าไม่ได้เป็นของมือหนึ่งนะครับผมพอดีหาซื้อมือหนึ่งยากแล้วนะครับผมอ่าตัวสีแล้วก็ detail ก็สวยนะครับใช้ได้นะครับ ถ้ามองแบบนี้นะครับผมแล้วก็บางคนเขาก็ไปทำสีใหม่ทำอ่า ตัวให้มันสวยขึ้น ก็ตัวนี้ตัว detail หุ่นก็สวยนะ ผมว่าเหมือนมันล่ำๆเหมือนกอริลล่าอ่าพูดง่ายๆนะครับ ตัวข้อต่อนะครับผมตัวขาก็แข็งแรงนะ อาจจะฝืดๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้การโอเคนะครับผมนะ แข็งมากเลยครับผมต้องระวังนิดนึงเราจะเล่นอ่าตรงแขนก็ขยับได้นะครับ ถือว่าโอเคอ่าแต่คลิปอ่าคลิปนี้นะเราไม่ได้มาดูที่ตรงข้อต่อหรือว่าสี แต่เราจะอ่าเอาว่าตัว detail ตัวนี้ครับผมอ่ามันเข้ากับตัวงานสเกลหนึ่งต่อสิบได้ไหมนะครับ เพราะว่างานสเกลหนึ่งต่อสิบของงาน ZdToys ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลงานใหม่ออกมา เราก็เลยอยากมีตัวไปตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามา แล้วก็หางานค่ายอื่นที่มันสเกลใกล้เคียงกันมันมีไหมก็เลยอยากวันนี้ก็เลยเอาตัวนี้มาเปรียบเทียบสเกลให้ดูว่ามันต่างกันเยอะไหม แล้วก็เล่นด้วยกันได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอตั้งสักครู่ เดี๋ยวผมจะเอาตัว อ่า War Machine งาน ZdToys ออกมาให้ดูมาเปรียบเทียบกับงานตัว เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บอาวุธแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัว อ่า Mark สองแล้วกันนะครับผม ตัว Mark สองนะครับ อ่า ที่ผมมีอยู่ก็เดี๋ยวผมจะยืนเปรียบเทียบสเกลให้ ทำให้มันสูสีกันนิดนึงนะครับผม ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะครับผม ผมก็เลยอยากจะทำคลิปเปรียบเทียบ ให้อ่าคนที่ตัดสินใจเผื่อได้ดูและตัดสินใจซื้อมาเก็บนะครับผม เผื่อบางครั้งเรารองานของงานค่าย ZdToys ไม่ได้มันนานเกินไปอยากจะเก็บตัวอื่นที่มันสเกลสูสีกันนะครับผม ผมว่ามันน่าจะดีนะครับผม เดี๋ยวเอาหน้ากากลงนิดนึงจะได้รู้ว่าอ่ามันสูสีกันไหมนะครับผม อ่า เนี่ยครับผม จะให้ดูก็ อ่าตัว แซด ดี จะตัวใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ ถือว่า อ่าตัวหุ่นแล้วก็ detail เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับผม นิดเดียวนะครับ ต่างกันนิดเดียวซึ่งถ้าเปรียบเทียบก็อันนี้น่าจะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดห้า อันนี้น่ะ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับผมคร่าวๆนะ ถ้าผมดูอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะ ถือว่าเอามาเก็บเล่นด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวผม มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้ดูด้านข้างตอนนี้อ่า เนี่ยครับสเกลมันจะ อ่าได้กันก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้อาจจะดูเหมือนกับตัวเล็กๆนิดนึงแต่ถามว่ามันเล่นแล้วมัน โอเคไหมมันผมว่ามันโอเคนะมันเข้ากันได้พอดีนะครับผมแล้วก็ตัว งาน เอ็ม แอล มันจะมีตัวสีน้ำเงินตัวนั้นจะตัวใหญ่สูงกว่านี้นะครับจะเข้ากับงาน ZdToys ได้เลยนะครับผมถ้าผมมีโอกาสผมก็จะเอาตัวนั้นมารีวิวให้ดูเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้า เปรียบเทียบนะครับผมเนี่ยครับผม ให้ดูกันบางคนจะซื้อตัวหุ่นมาอ่าอยากมีตัวค่ายอื่นมาสะสมให้มาสเกลอ่าหนึ่งทับสิบไล่เรียกกันอย่างเงี้ยก็ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมสามารถซื้อมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมมองแล้วว่ามันสูสีกันเท่ากันนะครับผมตัวนี้อาจจะเป็นแบบ detail เหมือนกับกอริลลานิดนึงนะครับ War Machine ตัวนี้เป็นอ่า concept art จะไม่มีอยู่ในตัวอ่าภาพยนตร์นะครับผมเดี๋ยว อ่าพอเราดูสเกลแล้วมันไล่เลี่ยกันนะครับผมนะผมขยับเข้าออกมานิดนึงอ่าดูแล้วมันดูแบบสูสีกันมันเล่นด้วยกันได้โอเคเรารู้แล้วนะครับผมทีนี้ผมอยากจะลองใส่เปลี่ยนหัวดูว่าเปลี่ยนหัวแล้วมันจะสวยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมขอเตรียมหัวของโรดี้สักครู่นะครับ ก่อนที่เราจะมาใส่หัวพวกหัวโรดี้หรือว่าหัวดิบนะครับที่เราสั่ง paint สั่งทำสีมานะครับผมผมก็จะมีหัวโรดี้อยู่ประมาณสองหัวนะครับเนี่ยครับผมอ่าก่อนที่เราจะอ่าเอาหัวดิบตัวพวกนี้ครับผมมาใส่กับตัวหุ่นของเราอย่างเงี้ยครับผมอ่าหนึ่งเลยเราต้องมีตัวกาวดินน้ำมันนะครับผมเคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับกาวดินน้ำมันนะครับผมเพื่อไม่เพื่อให้มันยึดติดกับอ่าตัวจอยหัวนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับผมก็จะมีตัวนี้แล้วก็กาวดินน้ำมันตัวนี้มันจะไม่ติดหัวแล้วก็ตัวจอยอ่าตัวหุ่นนะครับผมเวลาออกก็ออกง่ายนะครับผมแต่เราต้องมีตัวนี้นะครับผมวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับอ่าเราก็ออกมาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ทำให้มันเล็กๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับผมเอาใส่ในหัวเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ดินสอหรือว่าอะไรก็ได้ครับอ่าอ่าขยำขยำให้มันเข้าไปให้มันนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับตัวอย่างนะครับผมเผื่อใครเอ้ยอันนี้ <laughs> ดินสอหักละอ่ะขอโทษทีนะครับผมเนี่ยครับผมพอเราเอาเข้าไปแล้วมันก็จะประมาณนี้แล้วก็เราก็ขยำเข้าไปนิดนึงนะครับอืมให้มัน เป็นเหมือนให้จอยเข้าไปยึดติดนะครับเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมวิธีการใส่หัวนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวหัวโรดี้เข้าไปกับตัวอ่า War Machine นะครับของงาน เอ็ม แอล ให้ดูกันนะครับผมตัวหัวอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับเพราะว่าหัวเนี่ยมันเป็น อ่า สเกล อ่าหนึ่งต่อสิบนะครับผมอ่าซึ่งตัว ตัวที่ผมเอามามันไซส์หุ่นอ่ะมันสูสีแต่จริงๆแล้วตัวนี้สเกลมันเป็นหนึ่งต่อสิบสองแต่ผมว่าเอามาเล่นด้วยกันน่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหัวใส่ให้ดูดูสังเกตหัวมันจะใหญ่กว่ากันแต่ผมก็จะลองใส่ดูว่าอ่ามันโอเคไหมนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมจะใส่ตัวหุ่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่หุ่นแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมพอผมใส่หัวดิบตัวโรดี้เข้าไปก็ดูดีขึ้นมานิดนึงแต่มุมมองมุมนึงผมก็อ่าต้องบอกว่าเหมือนคนอ่าอาจจะเหมือนกับคนแคะนิดนึงแต่ก็โอเคนะครับผมก็ว่ามันก็ได้สเกลมันก็ได้อยู่นะครับถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับผมจริงๆถ้าได้ตัวสีฟ้ามาผมว่าอ่ะขอโทษทีมันอ่ามันเอ็นข้างหลังนิดนึงนะครับผมจริงๆถ้าได้อีกตัวหนึ่งมาซึ่งเป็นตัวสีฟ้ามันสเกลมันจะตัวพอดีนะครับมันจะเป็นตัวใหญ่ๆพอดีซึ่งตัวนี้มันก็เหมือนตัวมันเล็กๆนะแต่พอใส่หัวโรดี้เข้าไปผมว่าสเกลมันน่าจะอ่าเท่ากับตัวอ่างาน ZdToys เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพอใส่หัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอางานตัว ZdToys นะครับตัว War Machine หรือว่า Iron Patriot มายืนให้มันดูว่ามันสมจริงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่อาวุธให้กับตัว War Machine อ่า เอ็ม แอล นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับอาวุธตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะติดตรงตัวปืนนะครับตัวปืนน่าจะใส่ตรง ตรงนี้เลยนะครับผม นั่นนิดนึง อ่า ไม่รู้ว่าตัวปืนเนี่ยอ่าติด ตรงปืนก็จะติดตรงนี้นะครับผมมันจะไม่ขยับลงไปเหมือนกับตัว War Machine รุ่นอันนี้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Concept Art นะครับผมไม่มีในภาพยนตร์นะครับผม อ่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ฝั่งมือนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับผม อ่าถูกไหมผมก็ไม่แน่ใจก็น่าจะประมาณนี้น่าจะถูกนะครับผม ตัวนี้ผมว่าชุดมันเหมือนกับถ้าเรียกนะผมว่าไอ ไอรอนฮัทแล้วกันมันเหมือนดูมือนะครับผมมือเนี่ยจะใหญ่กว่าปกตินะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ใส่อาวุธแล้วนะครับผม นี่ติดอาวุธนะครับเพิ่มความเป็น War Machine มากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวอ่า งาน ZdToys นะครับมายืนเปรียบเทียบนะครับผม อ่า ตัวนี้จะมีตัวสเกลอ่าที่ผมชอบเก็บมาเล่นกับ ZdToys ก็จะมีตัวอ่า ที ศูนย์ นะครับผมนี่ครับผมตัวนี้นะครับมี ที ศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับผม อ่าต้องบอกว่าสวยนะครับผม ตัวต่อมา สักครู่นะครับผมตัวต่อมาก็จะเป็น Mark สองนะครับผมโรดี้นะครับผม เนี่ยครับ Mark สองโรดี้เดี๋ยวผมขอจัดสวยๆนิดนึงนะครับ ยังเหลืออีกสองตัวผมตอนนี้ผมเก็บตัว War Machine มาเป็นห้าแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็จะมี Rhodey Endgame นะครับผมนะ อืม นี่ตัวนี้จะอยู่ในภาคสุดท้ายของอ่า Avenger ภาค Endgame นะครับผม อ่าตัวนี้ก็ มีหัวนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไว้ด้านหลังนะครับผม แล้วก็มีงาน ZdToys ตัวก็คือจะเป็นตัวอ่า War Machine Mark หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะตัวใหญ่หน่อย โอ้โทษทีครับผมล้มอีกแล้ว พื้นที่ยืนน้อยในฉากนะครับผม อ่า นี่ ก็จะมีทั้งหมดประมาณห้าตัวนะครับผมผมให้ดู ในอีกมุมนะครับผม ซึ่งพอเอาออกมาอย่างเงี้ยตัวนี้มันจะดูเล็กๆเตี้ยๆกว่าเพื่อนแต่สเกลเหมือนมันเป็นตัวตันๆนะครับผมเหมือนอ่าถึงจะเตี้ยแต่ก็อ่าส่วนสูงมันก็ไล่เลี่ยกันถือว่า อ่าใช้ได้นะครับผมไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยอ่า สเกลมันอาจจะดูอ่า ผิดเพี้ยนไปนิดนึงแต่ถ้าไล่ดูตามอ่าตัวนี้แล้วมันจะใกล้เคียงกันนะครับถือว่าใช้ได้พอดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการหาเก็บตัวงานอ่า เอ็ม แอล นะครับผมเอามาเล่นกับสเกล หนึ่งทับสิบ ZdToys หรือว่าเป็นของงาน ที ศูนย์ เอามาเล่นกับเนี่ยครับผมที่ผมเก็บมาคือสเกลมันจะอ่าไล่เลี่ยกันอ่าผมลองดูคลิปใน YouTube ก็ไม่มีใครทำคลิปที่เปรียบเทียบว่าอ่าตัวหุ่นมันอ่าสูสีกันไหมมันแตกต่างกันเท่าไหร่ความสูงมันต่างกันเท่าไหร่ก็ไม่มีคนทำให้ดูระหว่างตัวงาน ที ศูนย์ หรือว่างาน ZdToys เอามาเปรียบเทียบกับ เอ็ม แอล นะครับผมผมก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาอ่าว่ามันต่างกันเยอะไหมผมดูแล้วมันก็ ไม่เยอะนะผมว่านะก็เล่นด้วยกันได้ผมว่าสำหรับใครที่จะหาเก็บก็ ตอนนี้ก็น่าจะมีมือสองก็ถ้ามีเขาปล่อยขายก็น่าจะถูกๆก็เก็บมาสะสมได้นะครับผมว่ามันน่าจะโอเคนะครับผม นะครับผมก็มีประมาณอ่า War Machine ที่โจ Channel ทอยคลิปเก็บมาก็มีประมาณเท่านี้ก็เลยมาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูอันนี้งาน ZdToys นะครับผมข้างหลังก็ ZdToys ZdToys ที ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับผมสูสีอ่าหุ่นสูสีเลยอ่าเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมอ่าวันนี้โจ Channel ทอยคลิปก็มาทำคลิปให้ดูนะครับผมเป็นการเปลี่ยนหัวแล้วก็เอาตัว เอ็ม แอล มาเปรียบเทียบกับ ZdToys นะครับผมให้ดูเผื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆที่จะสะสมงานโมเดล Iron Man นะครับผมวันนี้โจ Channel ไทยคลิปก็ขอบพระคุณครับ